สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลด War Thunder เซิฟเทส นั่นเองนะครับผม ก็อย่างแรกเลยนะครับจะมี 2 สิ่งนะครับที่คุณจะต้องรู้นะครับก่อนดาวน์โหลดตัว เซิฟเทส มาลงนะครับผมสิ่งแรกนะครับให้คุณเข้าไปที่เพจ Facebook War Thunder นะครับพอคุณเข้ามาที่เพจ Facebook War Thunder หลักแล้วนะครับผมก็มีโพสต์หลายโพสต์เลยนะครับโพสต์ประกาศเซิร์ฟเทสนะครับจะต่อจากโพสต์ประกาศ live stream อย่างนี้นะครับผมทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นอัปเดตไหนก็ตามแต่ก็จะมีประกาศ live stream ก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นเซิร์ฟเทสตามมาภายหลังนั่นเองนะครับผม อันนี้เผื่อพูดถึงในอนาคตด้วยนะครับเผื่อเป็นอัปเดตอื่นๆด้วยนะครับก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้เหมือนกันก็จะเป็นประกาศ live stream แล้วก็ประกาศอีกอันก็จะเป็นเซิร์ฟเทสนั่นเองครับสำคัญอย่างไรนะครับในเพจเขาก็จะบอกนะครับว่า จะมีอัปเดตครั้งต่อไปนะครับแล้วก็เปิดแล้วนะครับเซิร์ฟเทสเปิดแล้วแล้วก็จะปิดวันที่เท่าไหร่ปิดกี่โมงนะครับผม เพราะในเซิร์ฟเทสของเกม War Thunder เขาไม่ได้เปิดตลอดนะครับผมเขาจะเปิด บางทีก็เปิดเพียงแค่6ชั่วโมงหรืออาจจะเปิด3วันหรือ4วันอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่อัปเดตกันไปนะครับคุณจะต้องมาดูตลอดนะครับว่าเขาจะเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะครับเขาไม่ได้เปิดตลอดนะครับและที่สำคัญอีกอย่างก็คือเขาจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์ตัวนี้นะครับจะโยงไปยัง หน้าอัปเดตนะครับนี่ฮะ นี่อันนี้ก็จะมีการบอกรายละเอียดต่างๆที่ครบถ้วนมากกว่านะครับก็นี่ครับ ก็จะมีการระบุไว้อย่างชัดเจนว่าจะเปิดประมาณเวลานี้นะครับวันที่นี้ปิด ประมาณนี้นะครับวันที่นี้นะครับผม เขาก็จะบอกไว้นะครับ และมันยังเชื่อมต่อนะครับถ้าหากคุณกดคลิกปุ๊บ แล้วก็จะเป็นอัปเดตตัวเต็มนะครับ ว่ามันมีรายละเอียดอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างพวกนี้นะครับผมและต่อมาอย่างที่2นะครับนั่นก็คือการเตรียมพื้นที่ให้กับ การลง War Thunder เซิฟเทส นั่นเองนะครับผม ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าเราจะต้องเตรียมพื้นที่เท่าไหร่นะครับให้มันพอเหมาะกับเซิร์ฟเทสนะครับง่ายๆครับให้คุณไปที่โฟลเดอร์ที่คุณติดตั้งเกม War Thunder ไว้นะครับผมเมื่อคุณเข้ามาที่โฟลเดอร์ของเกม War Thunder แล้วของผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับให้คุณคลิกขวานะครับแล้วก็มาที่ Property นะฮะ ปุ๊บ นี่ครับเขาก็จะบอก ความจุนะครับ ว่ามันเท่าไหร่ของผมลง War Thunder แบบ ทุกอย่างเต็มหมดนะครับทั้งกราฟิกที่ เอาตัว90 จิกนะครับเอาตัว100 จิกนะครับมันก็จะเป็น110 จิกนะครับก็แสดงว่าเราจะต้องเตรียมพื้นที่110 จิกนะครับแต่ถ้าหากคุณไม่ได้ ตัวเลือกที่เป็นกราฟิกตัวสูงสุดนะครับผม ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นที่เป็น100จิกก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่คุณจะต้องการว่าเอากราฟิกสูงขนาดไหนนะครับผม แต่อันนี้ผมเลือกสูงสุดมันก็ประมาณนี้แหละนะครับ 110 จิก ก็เคลียร์พื้นที่ให้พร้อมนะครับ 110 จิก หรือให้ดีก็ 120 130 ขึ้นไปก็ค่อนข้างโอเคนะครับผม และต่อมาเราก็มาสร้างโฟลเดอร์เตรียมไว้นะครับ โดยการกดคลิกขวา แล้วก็มาที่ new folder นะครับ ปุ๊บ แล้วก็ ใส่ชื่อไปได้เลยนะครับ ของผมก็ทำไว้อย่างนี้นะครับ war thunder dev serve อย่างนี้ แนะนำอย่าไปลงไว้กับเซิร์ฟจริงนะครับผม แนะนำเลยนะครับ ให้แยกกันระหว่างเซิร์ฟจริงกับเซิร์ฟ test นะครับผม อย่างผมนี่ก็จะแยกไว้อย่างนี้นะครับผมทำตามได้เลยนะครับผม โอเค และเมื่อคุณทำ2ขั้นตอนนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณกลับมาหน้า เว็บไซต์ที่ผม กดคลิกไปให้ดูนะครับ ก็คือตรงเนี้ยนะครับผมตรงในเพจ War Thunder นี่แหละนะครับผม มันก็จะมีตรงนี้นะครับให้เราดาวน์โหลดเซิร์ฟ test นะครับผม กดคลิกเข้าไปได้เลย นี่ฮะ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ 1 ดาวน์โหลดเซิร์ฟ test นะครับ แล้วก็จะมีบอกนะครับว่าQ&A ไว้อยู่นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไร แล้วกดคลิกดาวน์โหลด แล้วก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับผม และเมื่อคุณดาวน์โหลดตัว Launcher เสร็จแล้วนะครับ ก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ กดโอเค แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราอยากจะลงนะครับผม แล้วก็กด next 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 ไปได้เลยนะครับผม แค่นั้นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการติดตั้งนะครับผม และเมื่อคุณกดติดตั้งเสร็จเรียบร้อย แล้วก็กดคลิกเข้ามาได้เลยนะครับ มันก็จะโชว์หน้า Launcher อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวหนังสือสีแดงเขียนไว้นะครับว่าเป็น Dev Server นั่นเองนะครับ แล้วคุณก็กด Play เข้าไปได้เลยนะ เหมือนการเข้าไปเล่นในตัวเกมหลักปกติทุกอย่างเลยนะครับ แค่อันนี้จะเป็นเซิร์ฟ test แค่นั้นเอง คุณลงเกมหลักอย่างไรเซิร์ฟ test ก็ลงอย่างนั้นครับผม แล้วก็กดเข้ามาเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าคนที่เข้าใหม่คุณจะต้องล็อกอินนะครับผมก็ล็อกอินด้วย ID ของคุณที่คุณจะต้องการเข้าปกตินั่นแหละนะครับผม แต่ถ้าใครเล่นบน Steam ก็ล็อกอินด้วย ID Steam นะครับ ID Steam นะ ย้ำอีกทีนะครับ ID Steam แต่ถ้าใครเล่นบนเว็บไซต์ไม่ได้เล่นบน Steam ก็เข้า ID ตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับ ก็คือ พิมพ์อีเมล พิมพ์ password แล้วก็เข้ามาได้ปกตินั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟ test นะครับ ย้ำอีกทีนะครับผมว่าเซิร์ฟ test เปิดปิดเป็นเวลานะครับผมไม่ได้เปิดตลอดนะครับผมถ้าหากใครเข้ามาแล้วเข้าไม่ได้นะครับ เข้ามาปุ๊บแล้วมันจะเด้งหน้าเป็นอีกหน้าหนึ่ง แล้วมันก็จะเขียนบอกไว้ว่า เป็นพวกแบบรหัสต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ นั่นคือเซิร์ฟ test ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อีกอย่างเลยนะครับผมเงินแล้วก็ Golden Eagle ต่างๆ จะไม่ส่งผลกับเซิร์ฟจริงนะครับ คือต่อให้คุณสมมุติคุณมีเงิน 10 ล้าน แล้วคุณก็ไล่ซื้อยานพาหนะต่างๆ จนเงินเหลือศูนย์ ในเซิร์ฟจริง คุณก็จะยังมีเงิน 10 ล้านเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเซิร์ฟจริงนะครับ แยกกันนะครับ แต่ถ้าหากคุณเติมนกทองเข้าเซิร์ฟจริงนะครับเซิร์ฟ test ก็จะได้นกทองเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหากคุณใช้นกทองในเซิร์ฟ test เซิร์ฟจริงก็จะไม่ได้ส่งผลอะไรนะครับ แยกกันนะฮะแต่ถ้าเซิร์ฟจริงคุณ เติมนกทองเซิร์ฟ test ก็จะได้อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ค่าวิจัยคูณ 5 เงินคูณ 5 นะครับในเซิร์ฟ test นะครับ ทุกอย่างคูณ 5 มันจะทำให้คุณวิจัยได้ง่ายขึ้น แล้วก็หาเงินมาซื้อ ยานพาหนะที่คุณต้องการอยากจะทดสอบได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม แต่ก็อาจจะต้องเจอพวกบั๊กต่างๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟ test นั่นเองนะครับ บั๊กก็จะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม <laughs> ย้ำกันบ่อยๆเลยนะครับ เพราะว่า เผื่อจะมีคนแบบข้าม skip นะครับผม ก็เงินไม่ได้ส่งผลอะไรกับเซิร์ฟหลักนะครับ แยกกันเซิร์ฟจริงกับเซิร์ฟหลักแยกกันนะครับ เงินต่างๆ แยกกัน ค่าวิจัยแยกกัน ต่อให้ คุณสมมุตินะ ในเซิร์ฟจริง ผมมีแค่ rank 1แต่พอผมมาเล่นเซิร์ฟ test มันค่าวิจัยคูณ 5 ไง ผมเล่นไปจนถึง rank 8 อะไรอย่างเงี้ย ในเซิร์ฟจริงคุณก็จะยังอยู่แค่ rank 1นะครับผม แยกกันนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเซิร์ฟ test นะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ คุณลงเกมหลักอย่างไร คุณก็ลงเซิร์ฟ test อย่างนั้นนะครับ แต่สิ่งสำคัญมากๆก็คือแยก โฟลเดอร์นะครับของตัวเซิร์ฟหลักแล้วก็เซิร์ฟ test นะครับห้ามเอาไปรวมกันนะครับ ถ้าไปรวมกันเนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือ ID มัน ปนกันนะครับ มันปนกันระหว่างเซิร์ฟ test กับเซิร์ฟจริง ซึ่งพอเวลาจะออกจากเซิร์ฟ test แล้วไปย้ายไปเซิร์ฟจริงเนี่ยมันจะลำบากนะครับผม ทางที่ดีก็คือแยกโฟลเดอร์กันดีกว่า มันจะได้สะดวกนะครับผม โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก็ได้นะครับ ดังนั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ